สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทพร มงคลมีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธีรพร พุ่มยา
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Siriyupa Ritbua สำหรับหัวข้อในการนำเสนอวันนี้นะคะ ก็คือวิธีการจัดจัดหาโปรแกรมทางการบัญชีมาใช้กับธุรกิจนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาดูความหมายกันก่อนค่ะ โปรแกรมทางการบัญชีนะคะ หรือว่า Accounting Software นะคะ เป็นโปรแกรมที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อใช้กับงานบัญชีนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่การบันทึกบัญชีในสมุดรายวันนะคะ ไปยังสมุดบัญชีแยกประเภทนะคะ และสรุปผลในรูปของรายงานทางการเงินค่ะ เรามาดูวิธีที่หนึ่งนะคะ วิธีที่หนึ่งการพัฒนาโปรแกรมขึ้นมาใช้เองภายในธุรกิจนะคะ หรือว่า in-house อะไรวะ development นะคะ ธุรกิจนะคะมีความต้องการระบบบัญชีที่ซับซ้อนนะคะ แตกต่างจากธุรกิจทั่วไปนะคะ มักจะพัฒนาโปรแกรมทางบัญชีขึ้นมา เพื่อให้ใช้ให้ตรงตามความต้องการของธุรกิจนะคะ เรามาดูข้อดีกันก่อนนะคะ ข้อดีก็คือโปรแกรมที่ได้จะได้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้งานภายในธุรกิจ และการทำงานมีความยืดหยุ่นสูงนะคะ ข้อเสียนะคะจะใช้เวลาในการพัฒนาที่ยาวนานนะคะ จะมีโอกาสไม่สำเร็จค่ะ ข้อควรคำนึงถึงนะคะสำหรับธุรกิจที่จะพัฒนาโปรแกรมบัญชีใช้เองนะคะหนึ่งนะคะ ต้องระมัดระวังในการเลือกผู้พัฒนานะคะ จะต้องเลือกผู้ที่มีความเข้าใจ และก็มีความสามารถนะคะ ในการแก้ไขปัญหานะคะสองต้องทำสัญญาระหว่างผู้พัฒนาโปรแกรมกับธุรกิจนะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนตรงกันนะคะ ข้อที่สามวางแผนและติดตามเป็นระยะนะคะ ข้อที่สี่นะคะ รักษาความความสัมพันธ์อันดีนะคะ ระหว่างธุรกิจกับนักพัฒนาโปรแกรมนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ควบคุมต้นทุนอย่างเข้มงวดนะคะ
วิธีที่สองนะคะคือการซื้อโปรแกรมสำเร็จรูปทางการบัญชีที่วางจำหน่ายในท้องตลาดนะคะ หรือ software package ค่ะ ธุรกิจนะคะที่มีความต้องการระบบบัญชีตามรูปแบบทั่วไปนะคะ มักจะเริ่มต้นจากการจัดหาโปรแกรมทางบัญชีนะคะ ด้วยการซื้อโปรแกรมสำเร็จรูปทางการบัญชีนะคะทำให้เกิดผลดีคือต้นทุนต่ำกว่าเมื่อเทียบกับการพัฒนาโปรแกรมบัญชีขึ้นเองนะคะ สามารถประมาณต้นทุนได้ล่วงหน้านะคะ นอกจากนี้ยังได้รับการบำรุงรักษาและการบริการหลังการซื้อจากบริษัทผู้ขายอีกด้วยค่ะ แต่มีผลเสียนะคะ คือขาดความยืดหยุ่นในการใช้งานกล่าวคือนะคะ โอกาสที่จะปรับเปลี่ยนส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรมนะคะ จะทำได้ยากค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูข้อควรคำนึงถึงสำหรับธุรกิจที่ซื้อโปรแกรมสำเร็จรูปทางการบัญชีที่จัดวางตามท้องตลาดนะคะ มีด้วยกันสามข้อค่ะ คือหนึ่งนะคะ ตระหนักตระหนักถึงความสำคัญในการเลือกผู้ขายโปรแกรมสำเร็จรูปทางการบัญชีนะคะ หากไม่รู้จักหรือไม่มีความรู้ในโปรแกรมนะคะ ผู้ซื้อสามารถค้นหาบริษัทที่จำหน่ายโปรแกรมผ่านสมุดโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตนะคะ การสอบถามผู้ที่เคยใช้มาก่อนนะคะ วารสารทางบัญชี หรือวารสารที่เกี่ยวข้องกับการบัญชีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ซื้อสามารถศึกษาข้อมูลได้จากการเข้าร่วมสัมมนา นะคะ หรือค้นหาค้นหาธุรกิจที่ใช้โปรแกรมสำหรับ รูปทางการบัญชีต่างๆนะคะ ในปัจจุบันต่อไปนะคะ มาดูข้อที่สองคือ ให้ความสำคัญกับการบริการหลังการขายนะคะ ซึ่งปัจจุบันพบพบว่าทุกบริษัทนะคะ มีบริการหลังการขายค่ะ แต่สิ่งที่ธุรกิจควรพึงระวังนะคะ คือประสบการณ์และเงินลงทุนของบริษัทนั้นๆค่ะ หากบริษัทนั้นนะคะ มีประสบการณ์และ เงินลงทุนน้อยนะคะ อาจจะไม่สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่คือความต้องการของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์นะคะ เพื่อรองรับการทำงานของโปรแกรมสำเร็จรูปนะคะ ที่ซื้อมาโดยพิจารณาจากเทคโนโลยีอุปกรณ์ที่โปรแกรมรับรองนะคะ รองรับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องพิจารณา เพราะว่าจะช่วยให้ประหยัดเวลาช่วยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะลดการผิดพลาดในการตัดสินใจนะคะหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะคะ เพราะความเข้าใจไม่ตรงกันค่ะ
วิธีสุดท้ายนะคะ การว่าจ้างหน่วยงานภายนอกพัฒนาโปรแกรมหรือว่า outsourcing เป็นการว่าจ้างบุคคลที่มีความชำนาญ แล้วก็เชี่ยวชาญในด้านเทคโนโลยี มาควบคุมดูแลการประมวลผลข้อมูลทั้งหมดหรือบางส่วนทำให้กิจการประหยัดเมื่อเทียบกับการพัฒนาโปรแกรมขึ้นเอง แล้วก็สามารถควบคุมได้เพราะว่าการว่าจ้างจะต้องกำหนดสัญญาและผู้ว่าจ้างกับผู้ที่ได้รับการจ้างนะคะ จะต้องปฏิบัติตามสัญญาค่ะ ข้อควรคำนึงสำหรับธุรกิจที่ว่าจ้างหน่วยงานภายนอกมาพัฒนาโปรแกรมมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ความเชื่อถือได้ของบริษัทที่พัฒนาโปรแกรมว่าสามารถใช้งานได้ตรงตามความต้องการ แล้วก็หากมีปัญหานะคะ สามารถติดต่อให้เขามาแก้ไข งานให้ได้ค่ะ ข้อสอง คำนึงถึงโครงสร้างกิจการกรณีที่มีความเปลี่ยนแปลงว่าสามารถปรับเปลี่ยนให้ใช้ด้วยกันได้ไหมค่ะ ข้อสาม ข้อมูลที่เป็นความลับในบริษัทนะคะ อาจจะถูกเปิดเผยได้เพราะว่าการแบ่งให้บุคคลภายนอกเข้ามาพัฒนาโปรแกรมหรือว่าเข้ามาทำงานร่วมกัน อาจจะมีการถูกเปิดเผยข้อมูลได้ค่ะ ข้อสี่ บริการหลังจากการส่งมอบงาน ว่าเราจะเชื่อใจผู้ที่ผลิตโปรแกรมได้ยังไงว่าเขาจะ สามารถติดต่อได้แล้วก็มาแก้ไขปัญหาให้เราได้กรณีที่เกิดปัญหาค่ะ ข้อเสียของการจ้างงานบุคคลภายนอกนะคะ คือการพัฒนาหรือว่าอัปเดตโปรแกรมบางทีจะ ล่าช้าแล้วก็มีปัญหาเมื่อเทียบกับโปรแกรมที่วางจำหน่ายทั่วไปตามท้องตลาด ซึ่งจะมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องให้ทันกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ